สวัสดีครับทุกท่าน สำหรับวันนี้ก็มาพูดคุยกันเหมือนเช่นเคย ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า สถานการณ์ทางต่างประเทศนั้น ค่อนข้างที่จะมีความวุ่นวายและก็มีภัยต่างๆค่อนข้างมากนะครับ มี เรื่องหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องของประเทศอินเดียนะครับ หลายๆท่านนั้นก็คงอาจจะได้ติดตามข่าวนะครับ แต่ว่า เป็นข่าวที่ต้องบอกว่าแปลกมากๆนะครับ แปลกอย่างไร เป็นข่าวที่มีฝูงลิงนะครับ ที่ประเทศอินเดีย ฝูงลิงจำนวนมาก ได้ทำการฆ่าสุนัขนะครับ หรือว่าหมา จำนวนหลายร้อยตัวนะครับ โดยมีการ ทำกันเป็นทีมนะครับ ฝูงลิงจะจับลูกสุนัขและก็หมาต่างๆนะครับ ขึ้นไปบนตึกสูงๆ บนต้นไม้ แล้วก็โยนสุนัขและลูกสุนัขเหล่านั้นลงมา จนสุนัขและลูกสุนัขเหล่านั้นตายไปหลายร้อยตัวนะครับ ซึ่งสาเหตุก็มาจากการที่มีหมานะครับ ไปกัด ลูกลิงตัวหนึ่งนะครับ จนลูกลิงตาย จึงเกิดเป็นการแก้แค้นของฝูงลิงนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่า เป็นการแก้แค้นที่ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมีเหตุการณ์ ในลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นได้ ไม่เพียงแต่ว่า ฝูงสุนัขนะครับที่โดน ฝูงลิงทำร้าย แม้แต่เด็กเล็กๆนะครับ ฝูงลิงก็ตรงเข้าทำร้ายเหมือนกันนะครับ จนทำให้ชาวบ้านนั้นหวาดกลัวแล้วก็หวาดผวาเป็นจำนวนมากนะครับ อันนี้จะเป็นเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดนะครับที่เกิดขึ้นที่ประเทศอินเดีย รวมถึง สถานการณ์ทางด้านภัยธรรมชาติและก็ ภัยพิบัติต่างๆนะครับที่ต่างประเทศ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกนะครับว่า ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากนะครับ มีการพูดถึงแล้วก็วิเคราะห์ไปต่างๆนานา ถ้าใกล้ๆบ้านของเราหน่อยนะครับ ก็เป็นประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ที่โดนพายุไต้ฝุ่นนะครับ ทำให้เกิดความเสียหายเป็นบริเวณกว้างนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นภัยธรรมชาติที่รุนแรง ในรอบหลายๆสิบปีของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ถ้าใครได้ติดตามข่าวได้เห็นภาพนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับเหตุการณ์ทอร์นาโดถล่มที่ สหรัฐอเมริกานะครับ ที่มีพายุทอร์นาโดนะครับหลายสิบลูกนะครับถล่มพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งถ้าหากใครนะครับที่ได้ฟังสิ่งที่ผมนำมา เล่าสู่กันฟังนะครับที่มีหลวงปู่องค์หนึ่งนะครับท่านเมตตาเตือนเอาไว้เมื่อประมาณ ปลายเดือนที่แล้วนะครับว่าช่วง15ค่ำก็คือช่วงวันที่19ธันวาคมของเดือนนี้นะครับจะเกิดเหตุการณ์พายุต่างๆลมฟ้าแปรปรวนนะครับทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นทั่วโลกดังนั้นถ้าหากเรานั้นมาเปรียบเทียบกับสถานการณ์ในตอนนี้จนถึงวันที่19ธันวาคมนะครับก็จะพบว่า เหตุการณ์ต่างๆนั้นได้เกิดขึ้นตามคำเตือนของหลวงปู่นะครับ ซึ่งก็จะเห็นนะครับว่า เมื่อหลายวันที่ผ่านมานะครับที่ต่างประเทศเกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมายทางธรรมชาติแล้วก็ภัยพิบัติต่างๆนะครับสร้างความเสียหายเป็นบริเวณกว้าง หลายๆเหตุการณ์นั้นก็ต้องบอกว่า ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะเรื่องของประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็ที่สหรัฐอเมริกานะครับที่มีเหตุการณ์ทางภัยธรรมชาติต่างๆเกิดขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เรานั้นได้ยินได้ฟังสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาเตือนเอาไว้ แต่ว่าประเทศไทยของเรานั้นก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงของฤดูหนาวนะครับก็เลยทำให้เรื่องของพายุต่างๆนั้นไม่ได้สามารถส่งผลได้อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ในอนาคตโลกของเรานั้น ก็มีความปลอดภัยน้อยลงนะครับ จะเห็นนะครับว่าบางเรื่องที่ครูบาอาจารย์นั้นเมตตาเตือนเอาไว้ ก็ยากที่จะเชื่อนะครับ จนเมื่อเหตุการณ์ต่างๆนั้นได้เกิดขึ้นจริงนะครับ ก็แสดงให้เห็นนะครับว่า ความรู้ความเห็นต่างๆญาณทัศนะต่างๆของครูบาอาจารย์นั้นแม่นยำมากนะครับ เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เรานั้นจะ ประมาทไม่ได้นะครับ หากมีครูบาอาจารย์หรือว่า ผู้รู้ต่างๆเมตตาเตือนเรานั้นก็ควรที่จะรับฟังไว้นะครับไม่เสียหายอะไร หากเหตุการณ์นั้นไม่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ว่าถ้าหากมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นจริงเรานั้นก็สามารถเตรียมการได้ทันและก็จะสามารถที่จะอยู่รอดปลอดภัย ดังนั้นนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ถ้าหากมีครูบาอาจารย์ต่างๆผู้รู้ต่างๆนะครับเมตตาเตือนหรือว่าให้คำแนะนำใดๆนะครับ เรานั้นก็ควรที่จะรับฟังไว้แล้วก็คิดพิจารณาอย่างมีเหตุผล ไม่ตื่นตระหนกหรือว่าขาดสตินะครับ ดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ในอนาคตก็จะมีมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของภัยธรรมชาติภัยพิบัติต่างๆภัยสงครามนะครับ แม้ว่าภัยต่างๆจะมีมากขึ้นนะครับแต่ว่าประเทศไทยของเรานะครับ ก็จะปลอดภัยที่สุดในโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติต่างๆภัยพิบัติต่างๆรวมถึงภัยสงครามนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภัยสงครามนะครับถ้าหากใครเคยได้ยินประวัติของพระแก้วมรกตนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากนะครับ ตามตำนานนั้นก็มีเรื่องเล่ามามากมายนะครับ เนื่องจากว่าหินแก้วมรกตนั้นเป็นหินวิเศษนะครับเป็นหินที่ทรงอานุภาพมากและก็มีเทวดานะครับจำแลงลงมาจากสวรรค์มาแกะสลักเป็นพระแก้วมรกตนะครับ จึงทำให้พระพุทธรูปองค์นี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ หากมีพระแก้วมรกตนะครับอยู่ที่ประเทศใด ประเทศนั้นก็จะปลอดภัยจากภัยสงครามนะครับและก็ ใครก็ตามนะครับที่ได้ไปวัดพระแก้วไปกราบไหว้สักการะหรือว่าชาวต่างชาติต่างๆนะครับ ที่ได้มีโอกาสไปกราบไหว้สักการะวัดพระแก้วนะครับ คนเหล่านั้นเมื่อเกิดชาติหน้านะครับหากชาตินี้ไม่นับถือหรือว่าชาติก่อนๆนู้นไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนา แต่ว่าหากเกิดชาติต่อไปนะครับคนเหล่านั้นก็จะมานับถือศาสนาพุทธนะครับจึงทำให้มีโอกาสเข้าถึงมรรคผลนิพพานในอนาคตได้นะครับ ซึ่ง สิ่งที่เรานั้นรอคอยนะครับก็คือ ยุคชาวศรีวิไลนะครับที่กำลังจะมาหรือว่าเกิดขึ้นในอนาคต ครูบาอาจารย์ต่างๆก็ได้เมตตา พยากรณ์และก็ให้คำแนะนำเอาไว้นะครับว่า ในช่วงของกึ่งกลางของรัชกาลที่10นะครับ จะเป็นยุคทองของเมืองไทยนะครับจะเต็มไปด้วยความร่ำรวยและก็ทรัพยากรทางธรรมชาติต่างๆ ก็จะปรากฏขึ้นนะครับ จะเป็นยุคของคนดีมีศีลธรรมนะครับมาบริหารประเทศ และก็ฝ่ายอธรรมทั้งหลายนั้นก็จะสูญสิ้นไปนะครับ ดังที่ได้เล่าไว้ในคลิปที่แล้วเรื่องของอัศวินขี่ม้าขาวนะครับก็คือจะมีบุรุษผู้หนึ่งนะครับ มาช่วยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ยุคใหม่นะครับ และก็ ต่างประเทศนั้นก็จะเอาอกเอาใจประเทศไทยเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเรานั้นมีแร่ใสมีที่เดียวในโลกนี้และก็เป็นแร่ที่สำคัญที่สุดในจักรวาลนี้นะครับ จึงเป็นเหตุนะครับว่าทำไมสิ่งที่ครูบาอาจารย์นะครับเมตตาพยากรณ์เอาไว้นะครับในยุคชาวศรีวิไลนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในประเทศไทยนั้นทำไมต่างประเทศจึงต้องมาเอาอกเอาใจเรา และทำไมประเทศไทยของเราจึงกลายเป็นประเทศมหาอำนาจนะครับ เพราะว่าเรานั้นมีทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุดในโลกนะครับ ดังนั้นในอนาคตสิ่งที่จะเกิดขึ้นในยุคชาวศรีวิไลนะครับ ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เรานั้นจะได้มีโอกาสได้เห็น และก็ได้เห็นความรุ่งเรืองและก็รุ่งโรจน์ของเมืองไทยของเรานะครับ และก็แน่นอนนะครับว่า ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ก็จะอยู่คู่กับคนไทยไปอีกช้านาน เพราะว่าประเทศไทยเรานั้นจะต้องทรงพระพุทธศาสนาให้อยู่ครบ 5,000 ปีนะครับ ดังนั้นสถาบันหลักทั้ง3นะครับ ก็จะอยู่กับประเทศไทยไปอีกยาวนานแสนนานนะครับ ดังคำทำนายเรื่องของรัชกาลที่ 11 นะครับ ที่ว่าไทยมหารัฐนะครับ ในช่วงนั้นนะครับ ไทยจะกลายเป็นมหาอำนาจสำคัญของโลกนะครับ ดังที่ได้อธิบายมาในเบื้องต้น หลังจากนั้นรัชกาลที่ 12 นะครับ ก็จะเป็นถึงพระเจ้าจักรพรรดินะครับ หรือว่าพญาธรรมิกราชนะครับ จะอุบัติขึ้นในประเทศไทย ปกครองทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั้งโลกนี้นะครับ จะเห็นนะครับว่าเมื่อใดก็ตามที่แร่สำคัญได้ปรากฏขึ้นในประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยก็จะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เปลี่ยนจากยุคหนึ่งไปอีกยุคหนึ่งนะครับ ทำให้ยุคทองของเมืองไทยนั้นอุบัติขึ้น แต่ว่าเรื่องของการเปลี่ยนเข้าสู่ยุคใหม่นะครับ ก็ต้องมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ตามที่ครูบาอาจารย์ต่างๆท่านได้เมตตาเตือนเอาไว้นะครับ หากเรานั้นอยากเห็นยุคทองอันรุ่งเรืองของประเทศไทยนะครับ นับจากวันนี้เป็นต้นไปก็ต้องหมั่นทำบุญให้ทาน รักษาศีล และก็เจริญภาวนานะครับ เพราะว่ายุคของชาวศรีวิไลนั้นจะเป็นยุคของคนดีมีศีลธรรม หากเรานั้นทรงความดีเอาไว้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับ เราก็จะเป็นหนึ่งในจำนวนคนที่จะได้เห็นนะครับว่า ยุคทองของเมืองไทย ยุคแห่งชาวศรีวิไล ยุคแห่งความร่ำรวย และก็จะมีโอกาสได้รวยให้เข็ดในอนาคต